รู้ไหมผมเป็นใคร
เป็นใครคะ
คุณไม่ให้เกียรติพลทหารเลยเหรอ
อ๋อ
โอ้เนี่ยคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เราเห็นคลิปไปแล้วนะครับกรณีที่เขาบอกว่าเขาเป็นพลทหารนี่แหละครับเป็นถึงพลโทเลยนะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็บุกขึ้นไปที่โรงพักหลังจากที่มีเรื่องมีราวกับผู้หญิงคนหนึ่งโอ้โหบอกเดี๋ยวจะสั่งย้ายทั้งโรงพักเลยอยากให้ย้อนไปดูคลิปนี้กันอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมฮะ
เมื่อวานเราก็เล่า ค่ะ
พี่ขับรถจะชนคนของหนู
ไหนอะชน
หนูถ่ายคลิปไว้แล้วค่ะ
ก็ถ่ายไปแจ้งความไปผมไม่ได้กลัวอะไรก็ขวางการจราจร
ขวางทางจราจรยังไงคะพี่ตั้งหากที่ขวางทางจราจร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมสอบสวนไปตามขั้นตอนนะ
ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้
ผมเชิญมาไกล่เกลี่ย
ถ่ายได้
ถ่ายค่ะถ่ายเหมือนกันค่ะ
มีถ่ายคลิปผมแจ้งความคุณเลยเขาถ่ายคลิปผิดกฎหมายไหม
ไม่ผิดค่ะเพราะว่าป้องกันตัว
ทำไมไม่ผิด ผิดลบผิด ทำผิด
ขอความกรุณาอย่าชี้หน้าผม
ว่าเขาทำผิดไหมเขาถ่ายผมเห็นเขาถ่ายรูปแล้วผิดไหม ผมหาผู้ช่วย
ผมเชิญมาไกล่เกลี่ยไม่ได้ให้มาทะเลาะนะครับมาคุยกัน
คุณก็พูดจากับผมไม่ดีเหมือนกันมันมีจะออกหมายเป็นใครวะคดีอะไรอะมาออกหมายผมเป็นใครอะผมเป็นพลโทนะ
หมายเรียกพยานมาคุยกันนะครับ
คุณให้เกียรตินายทหารหรือเปล่าคุณพูดจากับผมไม่ดีเนี่ยผมพาลูกน้องมาด้วยเนี่ยเดี๋ยวผมโทรหาผู้ช่วยอธิบดีว่าคุณพูดจากับผมอย่างเงี้ยผมไม่กลัวคุณหรอกที่ว่าออกหมายเนี่ยเดี๋ยวออกหมายไปเลยจะรับแจ้งความ
ผมพูดกับผมทุกอย่าง
หลักฐานมันชัดเจนมากเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าหลายคนผู้หลักผู้ใหญ่ที่เห็นแล้วก็บอกว่าจะมีการตรวจสอบมีความคืบหน้าด้วยเรื่องของเรื่องกรณีของหญิงสาวคู่กรณีเธอเองเนี่ยไปออกบูธสินค้าที่ตลาดนัดแห่งหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็เขาบอกว่ารถกระบะของเธอเนี่ยถูกล็อกล้อก็ช่วยกันขนย้ายของต่างๆออกมาระหว่างนั้นก็มีปากเสียงกับคนในคลิปที่เขาบอกเป็นพลโทนี่นะครับชื่อเสียงเรียงนามพลโทจุฬานะครับจอดรถเก๋งสีบอลอยู่ด้านท้ายรถกระบะของเธอปรากฏว่าพลโทจุฬาเองเร่งเครื่องครับเฉี่ยวชนรถของนางสาวกิ่งการหาว่าจอดรถเนี่ยขวางทางอยู่นี่แหละครับแล้วก็มีการโต้เถียงกันขึ้นโรงพักโรงศาลแบบนี้นะครับล่าสุดครับพันเอกฤชชาสุขสุวานนท์รองโฆษกกองทัพบกก็บอกว่าโลกออนไลน์แชร์กันเยอะเหลือเกินพลโทกร่างแล้วก็รู้ไหมผมเป็นใครจะสั่งย้ายตำรวจทั้งโรงพักแบบนี้ปรากฏว่าตรวจสอบข้อมูลนะครับเพราะว่าชายคนนี้เนี่ยเป็นกำลังพลสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมทราบชื่อก็คือพลโทจุฬาเจริญวัฒนากุลปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ช่วยราชการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับคือเหตุการณ์นี้ถึงมันจะเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคลแต่กองทัพบกเองไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับให้หน่วยต้นสังกัดดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงต่างๆตามระเบียบวินัยแล้วก็ให้ความช่วยเหลือผู้เสียหายด้วยเดี๋ยวจะสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายโฆษกกระทรวงกลาโหมครับคุณจิรายุห่วงทรัพย์ก็บอกว่ากองทัพบกและสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมตอนนี้อยู่ระหว่างขอคำชี้แจงจากพลโทจุฬารวมถึงตรวจสอบเรื่องดังกล่าวด้วยไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะครับตอนนี้เป็นเรื่องส่วนตัวก็ตามแต่เมื่อเป็นทหารสังกัดกระทรวงกลาโหมนายทหารไม่ว่าชั้นยศใดต้องมีความอดทนอดกลั้นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อพี่น้องประชาชนในคลิปก็เห็นแล้วว่าพฤติกรรมเป็นยังไงนะครับล่าสุด พันตำรวจโทรุ่งโรจน์พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีก็เตรียมออกหมายเรียกพลโทจุลาให้มารับทราบข้อกล่าวหาตามขั้นตอนนะครับต้องบอกเลยคุณผู้ชมปลาเน่าตัวเดียวเหม็นไปทั้งเข่งทั้งข้องเลยนะครับร้อนไปถึงบิ๊กทินฮะบิ๊กทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับก็ออกมา action เลยท่านบอกโอ้ยแบบนี้ เอาผิดได้ถอดยศย้อนหลังได้นี่แหละครับเบื้องต้นท่านบอกว่าอาจจะถูกลงโทษทางวินัยนะครับส่วนที่หลายคนกังวลว่าจะมีการดึงเรื่องหรือเปล่ารอให้เกษียณก่อนหรือเปล่ายืนยันต่อให้เกษียณแล้วหนีโทษทางวินัยก็ไม่พ้นสามารถที่จะไปไล่ออกแล้วก็ปลดออกถอดยศย้อนหลังได้นักข่าวถามต่อแล้วส่วนใหญ่นายทหารยศนายพลขึ้นไปส่วนใหญ่จะไม่มีโทษทางวินัยหรือเปล่าเพราะว่าเป็นทหารชั้นผู้ใหญ่ท่านก็ตอบว่าชั้นไหนก็มีโทษแต่คนไม่ค่อยรู้ยกเว้นกรณีที่เป็นข่าวและตอนนี้กำชับให้มีการเปิดเผยผลการสอบสวนให้สังคมเนี่ยรับรู้ด้วยนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ย้ำต่อนะครับทหารที่ทำตัวไม่ดีทหารนอกรีดจะถูกสอบสวนลงโทษไม่ปล่อยให้ลอยนวลอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ
มันมีระเบียบอยู่ว่าคือ